ทำไมต้องทำ intermittent fasting ด้วย ก็ต้องเข้าใจการทำงานของร่างกายก่อนนะครับ ว่าร่างกายเนี่ยถูกสั่งงานด้วยระบบฮอร์โมน ทุกครั้งที่เรากินแป้งหรือน้ำตาล ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินออกมา อินซูลินมีอีกชื่อว่า fat storage hormone หรือฮอร์โมนที่มีหน้าที่เก็บไขมัน ทุกครั้งที่อินซูลินออกมาจะอยู่ในร่างกายอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง ดังนั้นเราควรจะมีช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้กินอาหาร และทำให้ระดับอินซูลินน้อยลง และร่างกายเริ่มกลับมาใช้ไขมันเป็นพลังงานมากขึ้น วิธีการเริ่มทำ intermittent fasting เริ่มได้จากการเริ่มขยับช่วงเวลาการกินให้แคบลง โดยอาจจะเริ่มจากการขยับมื้อเช้า เช่น ปกติกินมื้อเช้า 6 โมง อาจจะเริ่มเป็น 7 โมงแทน หรือขยับมื้อเย็นให้เร็วขึ้น เช่น ปกติทาน 1 ทุ่ม อาจจะทาน 6 โมงเย็น หากเราไม่รับประทานอาหารไปประมาณอย่างน้อย 6 ชั่วโมง ระดับฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายจะลดต่ำลง ร่างกายจะเริ่มกลับมาใช้พลังงานจากไขมัน ซึ่งไขมันช่องท้องของเราเนี่ยก็จะเริ่มถูกออกมาเป็นพลังงานครับ หากเราสามารถเพิ่มระยะเวลาการใช้พลังงานจากไขมันได้ ไขมันช่องท้องหรือที่เราอ้วนลงพุงเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับ ข้อควรระวังในการทำ intermittent fasting หญิงตั้งครรภ์ควรระวังการเว้นช่วงการกิน เพราะพบว่าทำให้ทารกในครรภ์โตช้าลง และอาจเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนดได้ครับ กลุ่มที่ 2 คือเด็กที่อายุน้อยกว่า 18 ปี เพราะพบว่าการทำการเว้นช่วงการกิน อาจมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็ก กลุ่มถัดมาคือกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน และมีการใช้ยาลดระดับน้ำตาล หรืออินซูลิน จะมีความซับซ้อนในการทำ intermittent fasting ดังนั้นกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน หากอยากเริ่มทำ IF ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอครับ